ลายสักเสือเผ่นเป็นหนึ่งในลายสักที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ไทย โดยมีจุดเริ่มต้นจากพระเกจิชื่อดัง และได้รับความนิยมในหมู่นักรบและนักเลงที่ต้องการพลัง ปกป้องภัย และอำนาจบารมี ทุกวันนี้ลายสักเสือเผ่นยังคงเป็นที่เคารพและศรัทธาของคนไทย โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการเสริมดวงและความกล้าหาญ แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องปฏิบัติตามข้อห้ามของการสักยันต์และใช้พลังในทางที่ถูกต้องหลังจากพัด รอดชีวิตจากเหตุการณ์สยองในป่ายาง เขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคืนเขาจะฝันถึงเงาดำรูปเสือที่จ้องมองเขาด้วยดวงตาเรืองแสง และเสียงกระซิบแปลกประหลาดที่ดังขึ้นทุกครั้งที่เขาหลับ วันหนึ่งลุงเอียดคนเฒ่าของหมู่บ้าน เห็นพัดนั่งเหม่อลอยอยู่หน้ากระท่อม จึงเอ่ยปากถามว่า มึงไปเจออะไรมาวะ ไอ้หนุ่ม พัดลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงเอียดฟัง สีหน้าของลุงเอียดเคร่งเครียดขึ้นทันที มึงไปเหยียบแดนต้องห้ามเข้าแล้ว และมึงถูกหมายหัวแล้วด้วย ตำนานต้องห้ามของป่ายาง ลุงเอียดเล่าให้ฟังว่า ป่ายางแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ซ่อนตัวของกลุ่มโจรโบราณที่บูชาเสือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ หัวหน้าโจรนั้นมีรอยสักเสือเผ่นที่ได้รับการปลุกเสกจากพระอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมสูง ว่ากันว่าใครที่มีรอยสักนี้ จะมีพลังของเสือและไม่มีใครฆ่าได้ แต่เมื่อกองทัพสยามบุกเข้าปราบปราม กลุ่มโจรถูกฆ่าล้างบาง หัวหน้าโจรถูกจับมัดและถูกฝังทั้งเป็นใต้ต้นยางใหญ่ พร้อมกับคำสาปแค้นที่ว่าใครก็ตามที่ล่วงล้ำถิ่นข้าจักต้องรับวิญญาณข้าไปแทน คืนแห่งคำสาป ลุงเอียดพาพัดไปหา หลวงตาทอง พระเกจิที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน เพื่อขอทางแก้ หลวงตาทองมองร่างพัดด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะกล่าวว่ามันเลือกเองแล้วโว้ย พัดรู้สึกถึงบางอย่างบนผิวหนังของเขา เมื่อถอดเสื้อออกดู เขากลับพบว่าหลังของเขามีรอยสัก เสือเผ่นโผล่ขึ้นมาเอง รอยสักนี้กำลังจะกลืนกินเอ็ง หากไม่ทำพิธีแก้ เอ็งจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป หลวงตาทองกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง หลวงตาสั่งให้พัดเตรียมตัวสำหรับพิธีล้างคำสาป พัดต้องเผชิญกับบททดสอบสามอย่าง หนึ่งเข้าถ้ำเสือในป่ายาง เพื่อเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณของหัวหน้าโจร สองดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อแยกพลังอาคมออกจากร่าง สามเผาผงกระดูกหัวหน้าโจร เพื่อปลดปล่อยคำสาป แต่ก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้น ร่างของพัดก็เริ่มเปลี่ยนไป ดวงตาของเขากลายเป็นสีเหลือง เขี้ยวคมโผล่ออกมา พร้อมเสียงคำรามของเสือดังขึ้นในหูของเขา เขากำลังจะกลายเป็นปีศาจเสือเผ่น ร่างของพัดเริ่มสั่นสะท้าน เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากลำคอ ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสว่าง กล้ามเนื้อขยายใหญ่ขึ้น รอยสักเสือเผ่นบนแผ่นหลังขยับเหมือนมีชีวิต มันเริ่มแล้ว หลวงตาทองตะโกน พลางรีบหยิบสายสิญจน์พันรอบตัวพัดเพื่อหน่วงพลังอาคม พัดกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะทรุดลงกับพื้น ภาพตรงหน้าของเขาพลันเปลี่ยนไป ขณะที่พัดถูกจองจำในโลกอาคม หลวงตาทองกับลุงเอียดกำลังเตรียมพิธีล้างคำสาป เราต้องทำให้เขาหลุดออกจากอาคมของเสือดำ ก่อนที่มันจะกลืนกินจิตของพัด หลวงตาทองกล่าว พลางนำผงกระดูกของเสือดำมาโปรยรอบตัวพัด ลุงเอียดจุดธูปและสวดคาถา ทันใดนั้น ลมในป่าก็พัดแรงจนใบยางร่วงกราว ภายในจิตของพัด เสือดำเริ่มโจมตีเขา เล็บแหลมตวัดเข้าใส่ไหล่ของพัด ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เจ้าจะกลายเป็นข้าจงยอมรับซะ แต่พัดไม่ยอมแพ้ เขากัดฟันแน่น พลางนึกถึงคำพูดของหลวงตาทอง จิตของเอ็งคือกุญแจ ถ้าเอ็งยอมแพ้ เอ็งก็จะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป การต่อสู้ครั้งสุดท้าย พัดตัดสินใจสู้ เขาใช้มือเปล่าจับกรงเล็บของเสือดำไว้ แล้วกระชากอย่างแรง แสงสีทองส่องออกจากมือของเขา เสือดำร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด ร่างของมันเริ่มสั่นไหว ไม่ได้ มึงต้องเป็นกู กูคือกู ไม่ใช่เครื่องมือของมึง พัทตะโกน พร้อมทุบกำปั้นใส่ร่างของเสือดำจนแตกกระจายเป็นเถ้าธุลี ในโลกความจริง ร่างของพัดสะดุ้งเฮือกก่อนจะล้มลงหมดสติ ลุงเอียดและหลวงตาทองถอนหายใจด้วยความโล่งอก พัดฟื้นขึ้นมาในวันถัดไป รอยสักเสือเผ่นยังอยู่ที่เดิม แต่กลับไม่ขยับอีกต่อไป เอ็งชนะแล้ว ลุงเอียดกล่าว แต่เสือดำมันยังคงอยู่ อยู่ในสายเลือดของเอ็ง พัดสัมผัสรอยสักของตัวเอง รู้ดีว่าคำสาปอาจไม่หมดไป แต่มันก็ไม่อาจควบคุมเขาได้อีก แต่สิ่งที่พัดไม่รู้คือ ในเงามืดของป่ายาง มีเงาสีดำสองดวงจ้องมองเขาอยู่